นะก็จะไป
ถึงแล้วค่ะถึงแล้
คุณพยอมกดติดตามให้แล้วนะคะเจ๊หมีห้วยเพื่อห้ามากก็กดติดตามเจ๊หมีได้วันนี้
ว ถ้ำพระนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดติดตามช่องให้นะคะ นี่ค่ะอันนี้คือทางไปถ้ำพระนะคะ
โอเคได้ดีใจด้วยครับเด้อขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้าไปกดติดตามเจ๊หมีกดให้กำลังใจกด
นี่ค่ะนี่ ดูนะคะ
ไลค์กดแชร์ให้น้องเจ๊หมีให้ด้วยครับ ซื้อช่องเบิ้ลก่อนซื้อช่องเบิ้ลก่อน
นี่
แฟ้มแฟมิลี่นะครับแฟ้มแฟมิลี่เนาะถ้าเอาเจ๊หมีกกอกนะป้าตัว
แฟมิลี่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้มีเหม็นหมดมันแตก
นี่ <laughs> นี่หินสวยนะคะหินสวยมากเลยนี่นะคะนี่
มัน เมื่ อ 7-8 ปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะนี่
ไอรู้สึกว่าแผ่นดินไหวบอก หินมันคือระเบิด อยู่เนี่ยนะทำ
ไอ
ผู้พระเอกเข้าเนี่ยแต่ว่าส่วนไปทางบางกระบุญนะ
นี่ มันระเบิดฝั่งนู้นแต่ว่ากระทบฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นะคะ
เพราะว่าหินมันแข็งเลย
อันนี้คือ พี่ถ่ายให้เขาไหมนี่
หินมันแข็ง
นี่นะคะ สวยมาก
สวยนะครับน้ำตา
สวยมากนะคะ
นะ
มาดูฝั่งนี้มันจะเขียวเหมือนมรกตเลยนะพี่ถิน
แล้ว
นี่จากนี้ไปน่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าแดดมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นี่ ถ้ำพระนะคะ
อันนี้ครับ
ข้างหน้าจะเป็นถ้ำยาวนะคะ
ส่วนมากพระท่านมาปฏิบัติธรรมแต่ว่า
ยาวมากเลยอะ
อยู่ตรงนี้ก็จะเงียบดี นะครับเด้อ กดติดตามให้เด้อ คุณนักรบบอกว่า
นี่
พักหน่อยก่อนนะ โอเคขอบคุณครับ ดูข้างบนนี้เนาะ
สวยงามนะคะสวยงามมากเลย
อันนี้คือ อันนี้ เป็นที่ วิปัสสนากรรมฐาน เรียกว่าพระท่านจะมา ที่
สวยเยี่ยมนี้นะ
จะเป็น
สวยถ้าตอนไอ้นั่นน่ะมันจะเขียวแบบ
นี่
อันนั้นเลยไหมเห็นไหมเห็นหินไหม
ตอนไหน
ชั้น
เดือนเมษา
เป็นที่เดิน
เขียวเองเลยนะ
ใช่ มันจะเขียวประมาณนั้นมันจะ นี่ธรรมชาติล้วนๆ เคยได้ยินว่าตรงไอ้วัดหลวงปู่ถ้ำหลวงปู่เมื่อกี้น่ะ มันมีคนมาขโมย ของ
อ่า
พระอาจารย์บุญมาแกเลยให้ปิดปากถ้ำไว้แต่ไม่ใช่โซนนี้นะคะอีกคนละโซน นี่ค่ะ อันนี้คือสีของหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะไม่ใช่ว่ามาทาสีนะคะ นี่ ดูนะคะ แบบนี้เลย นี่ นี่นะคะ เป็นถ้ำใหญ่ ถ้ำใหญ่มาก กราบพระก่อนนะคะ มาถึงแล้วถอดรองเท้าก่อน
สบาย
นั่งไปนานๆจะเกิดอาการหนาวนะคะ ตรงนี้
ฮะ
นั่งไปนานๆจะเกิดอาการหนาว
อ๋อ
น้ำนี้ไม่แห้งนะคะ ผู้กอง
อ่า
น้ำเนี่ยมันแม้แต่ช่วงเมษาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลย นี่ จะเก็บน้ำแบบนี้ไว้กิน
ก็คือ
ไว้ใช้
วันนี้ขอขอบคุณครับพี่สาวแฟมิลี่นะครับ
ที่นอน
<laughs>
ที่ แอเรียแล้วก็อย่างที่แม่จันแล้วก็ FC
เรามาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงแล้วก็
พี่สาวแฟมิลี่ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับเนาะ
เราก็จะกราบพระก่อนนะคะ จุดธูปจุดเทียนกราบพระก่อนนะคะ นี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเรานะคะ พระโบราณนะคะ นี่นะคะ นี่ เราก็จะจุด
นี่นะครับน้ำที่พอลงไปเนี่ย ก็มี
เราจะ
ไว้ก่อนนะครับก่อนไว้
จุดเทียนสักการะพระก่อนนะคะ
ส่วนน้ำก็จะลงมาจากหน้าผาแบบนี้ ก็น้ำนี่ก็จะหยดตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่าถ้าช่วงเดือนเมษา น้ำมันจะไม่เยอะแต่หยดตลอดปีและหยดตลอดปีนะครับ มันเป็นเรื่องแค่ของ แต่พ่อของเราอยู่นะ
นี่นะคะ
ถ้าจะเอาไม้ไผ่นะครับ
เย็นมากเลยนะคะ
ต่อ
ถ้ำจะสวยมาก เขาเรียกว่าถ้ำพระนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อ
คลิปนี้ก็ข
เคาะ
อจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ช่วย รู้สึกว่าพวกนี้จะได้
ถ้ำสวยมากเลยค่ะ ถ้ำสวยมาก
ต่อท่อนี้
ขอบคุณทุกแรงใจแรง เชียร์นะคะ ที่ติดตามช่องนะคะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ
ก็คือ
สวัสดีค่ะ